ตรุษจีนแล้วคนวันอังคารดวงชะตาจะเป็นยังไงบ้างครับแต่ก่อนอื่นขออวยพรให้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีในตรุษจีนนี้ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะครับมาดูนะครับคนเกิดวันอังคารได้ไพ่คิงไม้เท้า10ไม้เท้า7เหรียญ6ไม้เท้าจักรพรรดิดี The Empress ช่วงนี้ต้องการงานความรับผิดชอบยังสูงครับหลายๆคนยังทำงานอยู่และหลายๆคนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือคนที่ทำงานกับคนจีนก็จะได้หยุดเป็นวันพักผ่อนมีแตะเอียมีการเงินการทองเข้ามาแตะเอียเนี่ย7เหรียญนี่สวยนะเงินก้อนใหญ่หรือว่าใครขยันมากตามความสามารถของแต่ละคนแต่ยังไงก็บอกว่าจะได้ดีค้าขายติดต่อพูดคุย7เหรียญคำนวณการเงินการทองอยู่ตลอดมีความรอบคอบมีความสามารถจะดีเป็นพิเศษจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงคอยหนุนคอยส่งดวงให้คนวันอังคารเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องของการเงินการทองมีเข้ามาตั้งแต่เช้ายันค่ำหรือแม้กระทั่งยันเย็นเลยครับเรื่องของโชคลาภเลขเกี่ยวข้องกับ รหัส ATM จะให้โชคให้ลาภสำหรับคนวันอังคารลองดูนะครับสลับไปสลับมาในช่วงนี้ดวงเฮงอยู่เรื่องของความรักครับคนโสดต้องบอกว่าจะพบรักในที่ทำงานหรือว่าวันนี้ไปเที่ยวใครไปเที่ยวกับเราคนที่ทำงานนี่แหละครับมีความสุขมีความสนิทสนมช่วยเหลือกันไม่พอยังพากันไปเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสลองดูนะครับคนโสดส่วนคนมีครอบครัวแล้วครับจะได้ดีในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันทุกสิ่งทุกอย่างการงานจะประสบความสำเร็จการวางแผนครอบครัวโดยเฉพาะได้ภรรยาที่ดีหรือคู่ครองที่ดีคอยดูแลคอยช่วยเหลือใครอยากมีลูกสมหวังนะครับน้องดวงเฮงจะมาเกิดนะครับในช่วงตรุษจีนนี้เรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นที่สุดคนเจ็บคนป่วยต้องบอกเลยว่าอาการดีขึ้นจะได้พักผ่อนหรือว่ามีคนช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงออกค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลทุกสิ่งทุกอย่างบางคนก็คือประกันนั่นแหละหรือบางคนลูกหลานบริวารเป็นคนดีคอยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยได้เพราะฉะนั้นคนวันอังคารก็ยังดวงเฮงดวงประสบความสำเร็จมีความรอบคอบตรุษจีนนี้นะครับ